ทุกคน เมืองมรดกโลกนะฮะวัดราชบูรณะทุกคนจ๋าเราอยู่ที่ Boran cafe and restaurant ยิ่งใหญ่มากทุกคนฉันแบบ อยากจะบอกให้ชาวโลกรู้ว่าเรามีดีจริงๆฮะทุกคนดูสิฮะร้านทะลุไปถึงนู้นเลยนะฮะ 3-4 คูหาเลยนะฮะ รถใหญ่อลังการมากๆเลยทุกคนครับ อยากจะบอกให้โลกรู้ไปแบบว่า เธอต้องมาเพราะมันสวยงามยิ่งใหญ่นี่คือเมืองประวัติศาสตร์อยุธยากรุงเก่าทุกคนจ๋า หอมกรุ่นไปเลยฮะทุกคนจ๋ามาแล้วหอมนะฮะ เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศ นี่ฮะทุกคน ยิ่งใหญ่มากทุกคนครับ ลูกค้าเต็มร้านเลยทุกคน นี่ฮะทุกคนลูกค้ามาตลอดเลยทุกคนจ๋า ปังมากทุกคน ทุกคนคือแบบตื่นเต้นไปด้วยเพราะอะไรรู้ไหมลูกค้าที่มานี่คือแบบ ต้องบอกเป็นลูกค้าระดับแบบพรีเมียมอยู่เหมือนกันนะทุกระดับเลยทุกคนนะฮะเพราะว่าทำเลแบบนี้นี่ทำเลทองมากๆแล้วก็ดูสิ ใช่ไหมฮะอยู่หน้าพระราชวังเก่าวังหลวงแล้วก็เป็นเมืองโบราณเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะฮะ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกทุกคน นี่ฮะ ตอนแรกเรานึกว่าคนละร้านกันนี่คือส่วนเดียวกันนะฮะทุกคน Boran cafe and restaurant ทุกคนครับ นะฮะ ตรงนี้เลี้ยวซ้ายเข้าเมืองไปตลาดพ่อพรหมได้ตลาดเจ้าพรหมทุกคน นะฮะนี่คือวัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นวัดที่โอ้โหยิ่งใหญ่ทุกคนมีหัวพระเศียรพระพุทธรูปที่อยู่ในรากต้นไม้ไงถ้าเกิดเราเห็นในโปสเตอร์หนังสือประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยาก็จะมีนะฮะรูปภาพนั้นปรากฏอยู่ให้เห็นอยู่จนชินตานี่ฮะเดินไปทางนี้ก็ไปกรุงศรีนะฮะกรุงศรี ทราเวลเลอร์ลอจ์นะฮะหน้าวัดพระเมรุอย่างที่บอกเป็นวัดเดียวที่พม่าไม่เผาก็คือวัดหน้าพระเมรุทุกคนก็เดินมาที่นี่ได้ขับรถมาได้เลยนี่ตุ๊กๆฮะ นะฮะวัดราชบูรณะครับและอุทยาน ประวัติศาสตร์ไปทางนี้นะฮะไปตลอดเป็นเส้นทางเลยมีการแสดงแสงสีทุกคน นี่ฮะ โอ้ยจะโพสต์ทันไหมเนี่ยเยอะแยะเลยทุกคนจ๋ามีอะไรให้ถ่ายเยอะมุมเยอะใครจะมาทำคลิปอวดให้ชาวโลกรู้ว่าเรามาคาเฟ่ and restaurant โบราณที่ดีที่สุดเอาโบราณสะกดตัว A ตัวเดียวนะฮะ บางคนสะกดตัว A 2ตัวใช่ไหมฮะแล้วแต่ออกเสียงเหมือนกันฮะ นะฮะทุกคนจ๋า ต้องบอกว่า ละแวกนี้นี่คือดีที่สุดคาเฟ่ที่ดีที่สุดปังที่สุดเลิศที่สุดนะฮะ นี่ฮะฉันบอกได้เลยว่าดีที่สุดจริงๆเพราะใหญ่ที่สุดด้วยแล้วก็ลูกค้าแบบดูแล้วทุกคนมีความสุขนะฮะมาเยือนที่นี่นะฮะนี่ฮะ ความดีทำให้ลูกค้ามาเที่ยวมาเยือนทุกคนมรดกโลกค่ะ นี่ฮะของเขาดีจริงนะฮะไม่ได้อวยนะฮะทุกคน ไม่ได้อวยนะฮะ ยาวไปถึงข้างในเลยฮะทุกคน ลูกค้าเยอะมาก เหมือนมาบ้านนะทุกคนจ๋า มาบ้านแต่เป็นคาเฟ่ชอบคำว่าโบราณแต่เขามีความร่วมสมัยทันสมัยแต่เขาภูมิใจในความเป็นประวัติศาสตร์นะฮะก็คือคำว่าโบราณเนี่ยเป็นความหมายที่ลึกซึ้งนะฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน เหมือนเราเป็นครอบครัวใหญ่ชาวโลกค่ะ อันนี้จะเป็นชุด ลูกชุบด้วยทุกคนจ๋า อันนี้เป็นปลาฉลาดไหมอ่ะปลาฉลาดใช่ไหมกุ้งแม่น้ำที่เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของกรุงเก่าอยุธยานะครับราชธานีเก่า นี่เป็นเครื่องดื่มที่เป็น signature ทุกอย่างนี่เป็น signature นี่เป็น โรตีสายไหมอยุธยาอันนี้แกงไหลบัวใช่ไหม แกงกะทิปลาทู วิน่าทานมากเลยทุกคน
350.